ก็สวัสดีพบกับคนไม่มีชื่อกับรายการไม่มีชื่อ วันนี้จะมารีวิว Minecraft เวอร์ชั่นสวรรค์ คลิปเก่าๆยังไม่ได้ลงเลย คลิปเก่าๆมันเกิน 15 นาทีก็เลยไม่ได้ลงนะครับ ถ้าเกิดถามผมทำไมไม่ได้ลงก็ไม่ต้องมาถามนะ ขี้เกียจตอบนะครับ โอ้ย ตัดไม้นี่ โอ้ย สงสัยยังต้องขออนุญาตเสกหน่อยนะครับ เสกขออนุญาตเสกแค่อย่างเดียวเท่านั้น เพื่อ อุทิศส่วนกุศลให้กับการไปสวรรค์ครั้งนี้ให้ปลอดภัย ครับ ไม่รู้ โอ้ ตอนนี้ก็กำลังคุยกับคุณคุโระอยู่นะครับ ไม่ต้องมาถามนะ <laughs> ว่าคุยกับใครอะไร โอเคถึงสวรรค์ละ save point ไว้ก่อน โอเค รูปร่างหน้าตาสวรรค์ก็ เป็นอย่างที่เห็น นี่คือต้นไม้ของสวรรค์นะครับ วันนี้ก็จะมารีวิวการตัดไม้เฉยๆ ตัดไม้สร้างบ้านก็จะคลิปหน้า เฮ้ย ต้องไปหาทำเลเหมาะๆกับการสร้างบ้าน เอ๊ะ เอ้า ขออนุญาตเปลี่ยนนะครับ เปลี่ยนเป็นเกมโหมดขึ้นไปแป๊บนึง โอเค ขอไปข้างบนนะครับ ถึงข้างบนเสร็จแล้วก็ โอเค มาเริ่มจริงๆจังๆสักที เรามาเริ่มกันเลย เรามาเริ่มกันเลยนะครับ เรามาเริ่มกันเลย หลังจากการตัดไม้เสร็จเราก็จะมาสร้างโต๊ะคราฟอะไรพวกนี้ ก็พอ โอเค ได้ไม้ประมาณนี้ก็พอ สร้างโต๊ะคราฟอะไรเสร็จแล้วค่อย อะไร ให้เราฟรีไม่ได้เลย อุ้ยเจอดอกไม้สวยงามด้วย เอาเฮ้ยตัวอะไรเนี่ย ตัวอะไรครับเนี่ย ผมคงไม่รู้นะครับว่าตัวอะไรเนี่ย เฮ้ยตัวอะไรเนี่ย อ๋อ เฮ้ยเฮ้ย ว้า เอ้ยช่วยด้วย โทษทีนะครับเมื่อกี้โดนสลามกิน ตัวอะไรครับเนี่ย เรามาเริ่มกันเลย โอเคนะ วิธีคราฟก็คราฟแบบธรรมดาธรรมดานะ จะมาแคสกับเรา ไม่มีเราด้วยเหรอ เราก็น่าจะชวนคนดังมาด้วยนะ พี่นาย เราก็น่าจะชวนคนดังมา แคสด้วยเนอะ พี่เนโกะ โอเคนะครับ การรีวิวครั้งแรกก็เสร็จแล้ว ขอจบรายการเพียงเท่านี้นะครับ